สมมุติเวลายมให้ของเข้าไปเนี่ยยมให้แล้วเนี่ยคิดอยากได้กลับคืนไหมอืมเนี่ยบางคนอยากได้คืนเพราะว่าบางทีเอ๊ะโมโหเขาบ้างเขาเอาไปทําอย่างนี้นอย่างนี้เพราะยมผูกพันในสิ่งที่ให้นะดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้แล้วคือจบไม่ใช่ของเราแล้วเป็นของเขาแล้วจบแล้ว พระอง,งค์จึงบอกให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยาดโดยากให้ของที่ให้ได้โดยยากนี่คือการละความตระหนั่นเองต้องละความตรีอันเป็นมลทินในจิตการละความตรนีเป็นอย่างนี้ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากวิธีละความตริี์ง่ายๆพระองค์บอกว่า ก่อนที่เราจะกินอาหารเนี่ยให้เราให้ทานก่อนให้ให้แบ่งอาหารเป็นทานจาก้าไปแล้วเราจะรู้ว่าเวลาเราจะแบ่งอาหารมื้อที่เราจะกินเนี่ยเราจะรู้สึกหวงะอืมอันนี้ชิ้นใหญ่อันนี้ชิ้นเล็กนนเธอเอาชิ้นนี้ไปเอาอย่างนี้ไปนิดเดียวเนี่ยมันยังตำหนีเลยพระองค์ยังบอกเนี่ยเป็นวิธีการละความตำหนีที่พระองค์แนะนําเอาไว้ เห็นหมทำทุกครั้งก่อนกินเนี่ยแบ่งอาหารให้คนอื่นนะสะละละจาคะเห็นนะยมจะเห็นใจตัวเองที่มีความห่วงแล้วเราก็สละ,ะชิ้นใหญ่อยากได้เอาไปชิ้นนี้ดีอยากกินเอาไปนะให้เข้าไปสละให้เขาขนาดมื้อน่าจะมีกินนะมือนี่ยังห่วงเลยอ่ะใช่ไหมเนี่ย นี่คือการฝึกละความเะะหนีที่พระองค์แนะนำเอาไว้